สวัสดีครับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับวันนี้มาอ่านไพ่อ่านดวงกัน ตั้งแต่วันพุธที่ 22 ตุลาคมนี้นะครับดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะครับผมจะมีคำพยากรณ์ทั้งหมด 2 กองนะครับอ่านไพ่อ่านดวงชะตาและให้ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเลือกนะครับว่าดวงชะตาของท่านจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเป็นการอ่านไพ่อ่านดวงเฉพาะรายบุคคลนะครับ 22 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับโกโก้ 1 โกโก้ 2 พื้นดวง 6 ใบแรกนี้ดวงดีมีโชคคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนา คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาไพ่6ใบนี้ขอให้ขึ้นมาเอ็ดแดงหรือ10แดง 1 2 3 4 5 6 นี่คือชุดที่ 1 นะครับ ต่อไปชุดที่ 2 1 2 3 4 5 6 ชุดที่ 2 นะครับ ปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาหลายๆท่านมีโครงการ มีสิ่งที่รอคอยอยู่ว่าตั้งแต่วันนี้ 22 ตุลาคมจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้จะสำเร็จไหมทิศทางดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่คือคำพยากรณ์เฉพาะบุคคล ในกองที่ 1 โกโก้ 1 นะครับ นี่ก็ 6 ใบนะครับ ดวงทั่วไปนะครับ 6 ใบนี้ 22 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ตุลาคม 1 2 3 4 5 6 เรามาตั้งจิตอธิษฐานดูนะครับว่าท่านจะเลือกกองไหนนะครับว่าเหตุการณ์ทั่วไปจะเป็นอย่างไรบ้างนอกจากดวงดาวโคจรโยกย้ายและไพ่ดวงชะตา ไพ่ประจำดวงอ่านไพ่อ่านดวงชะตานะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยจะมีเหตุการณ์อะไรพิเศษเกิดขึ้นบ้างในดวงชะตานี้นะครับ นี่ก็6ใบนะครับในเซตที่2กองที่2โกโก้2นะครับ6ใบนะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ22ตุลาถึงวันที่31ตุลาคมนี้ 1 2 3 4 5 6 6ใบแล้วนะครับ ผมเคยเลือกแต่โกโก้1กองที่1มาวันนี้ผมเปลี่ยนใจผมขอเป็นคนที่2ผมเลือกโกโก้2นี่คือโกโก้1โกโก้2นะครับ ดวงชะตาผมก็เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมก็จะเลือกเหมือนกันนี่คือตั้งแต่วันนี้22ตุลาจนถึงวันที่31ตุลาคมนะครับนี่คือกองที่2 นี่คือกองที่1นะครับโกโก้1พื้นดวง6ใบแรกดวงดีมีโชค คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาดวงดีมีโชคขอให้ขึ้นมาเอ็ดแดงหรือ10แดง ดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัดไพ่เสี่ยงทายขึ้นมาเอ็ดดำหรือ10ดำท่านที่เลือกคำพยากรณ์กองที่1ดวงชะตาของท่านอ่านไพ่อ่านดวงชะตา5ดำดาวพฤหัสดับนะครับคิดมากกังวลหนักใจท่านที่เลือกกองที่1ค่อนข้างจะมีเกณฑ์การตัดสินใจคิดมากกังวลหลายสิ่งหลายอย่างมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ หรือยังค้างคาคาราคาซังระวังเอกสารคำพูดนะครับ8ดำระวังความหงุดหงิดความโมโหก็ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพระวังท้องลำไส้ปวดหัวนะครับคิดมากวุ่นวายดวงดีมีโชคเอ็ดแดง10แดงนะครับท่านที่เลือกกองที่1นะ มีความสำเร็จแต่ต้องตัดสินใจค่อนข้างหนักอยู่นะครับมีเกณฑ์การตัดสินใจค่อนข้างหนักอยู่ระวังเจรจาเอกสารคำพูดแม้กระทั่งการติดต่อเรื่องการเงินหรือบางสิ่งบางอย่างก็ให้ระมัดระวังคำพูดด้วยนะครับ ดวงดีมีโชคเอ็ดแดง10แดงเอ็ดแดง10แดงปกติผมจะเลือกกองที่1นะ ในรอบนี้ผมขอเลือกกองที่2เอ็ดแดง9แดงเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านที่เลือกกองที่1มีเกณฑ์สำเร็จสมปรารถนา บนบานสัจจะอะไรไว้ตั้งสัจจะวาจาบนบานศาลกล่าวสิ่งใดไว้ก็ให้ทำตามนะครับระวังคำพูดอย่าพูดไม่เพราะ หรือดูเรื่องเอกสารดีๆหน่อยละกันนะครับจะมีความสำเร็จการคิดมากการตัดสินใจบางสิ่งอย่างจะได้รับความสำเร็จตั้งแต่ 22 ตุลาคมถึงวันที่ 30 ตุลาคมท่านที่เลือกกองที่1มีเกณฑ์สำเร็จสมปรารถนาอย่างมากเอ็ดแดง9แดงแล้วก็10แดงหัวใจเต็มร้อยนะครับบุญกุศลวาสนาต่างๆได้รับผลสำเร็จอย่างมากมายแล้วส่วนท่านที่เลือกคำพยากรณ์กองที่2นะครับเหมือนผมโกโก้พ่อมดน้อยดวงผมจะเป็นอย่างไรบ้างในตั้งแต่วันนี้ 22 ตุลาถึงวันที่ 30 ตุลาคมนะครับ10แดงเลยนะครับจะมีโชคลาภจะได้รับทรัพย์การเงินต่างๆได้เต็มร้อย10แดงหัวใจเต็มร้อยเลยนะ6ดำความรักความสุขไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่6ดำพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายพลิกไปพลิกมากลับไปกลับมาอยู่ก็ได้นะครับบางเรื่องหรือมีปัญหาเรื่องเก่าๆกลับมา แต่ก็มี6แดง6แดง6ดำ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็ได้แต่ถ้าเรานิ่งใช้สติปัญญา ค่อนข้างต้องนิ่งอยู่นะครับท่านที่เลือกกองที่2นะท่านจะได้ทรัพย์การเงินหรือเลือกสิ่งใดก็เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตั้งใจให้นิ่งตั้งใจให้มั่นดาวพุธเด่นการเจรจาการสื่อสารพูดจาดี การมีสัมมาคารวะก็ได้หรือการขอพรเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะนำผลสำเร็จมาให้ อาจจะมีปัญหาจากบุคคลอื่นบุคคลที่3พลังงานอื่นพลังงานที่3มาในสิ่งที่มองไม่เห็นการติดขัดเพราะบุคคลอื่นพลังงานอื่นนะครับแต่ตัวท่านเองที่เลือกกองที่2นี้นะ10แดงได้รับความสำเร็จอย่าง 100% 7แดงจะมีเกณฑ์การจรการเดินทาง ค่อนข้างตรงเลยนะครับและผมก็เลือกกองที่2โกโก้2อยู่ในช่วงการจรการเดินทางการตกลงเจรจาบางสิ่งบางอย่าง การเดินทางจรจะได้รับผลสำเร็จแม้กระทั่งเลขรถพาหนะของท่านนะครับ ในตำแหน่งงวดที่แล้ว696รถผม 8964 964 965 ใกล้เคียงนี่คือความโชคดีนะครับก็ขึ้นมาอยู่เป็นตำแหน่ง10แดงแต่ติดพลังงานอื่นพลังงานที่3นะครับ มาดูกันแล้วในไพ่ พยากรณ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ6ใบนี้เหมือนกันทิศทางดวงชะตานี่คือดวงเฉพาะบุคคลนะครับ แต่ค่อนข้างดีอยู่นะดีมากๆเลย10แดงได้ทรัพย์การเงินมีความสำเร็จดีนะครับ ท่านที่เลือกกองที่1ระวังนิดนึงนะครับโกโก้1ระวังก็คือเกี่ยวกับ สุขภาพท้องลำไส้ไม่ดีแม้กระทั่งท่านได้ติดค้างบนบานสัจจะอยู่ ก็ให้ไปแก้ไปจัดการซะ8ดำดาราหูดับนะครับ ราชินีถือถ้วย ไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสัมพันธ์กับตำแหน่ง9แดงนี้นะครับท่านจะได้รับสิ่งต่างๆตามบุญวาสนาจะได้รับพรจะรับความโชคดี10แดงคือความสุขความสำเร็จนะครับขึ้นมาในตำแหน่งที่1เลยนะ5ถ้วยนี่ก็เลข5เลข5โรมันนะครับ5ถ้วย5ดำสัมพันธ์กันอยู่ สัจจะสิ่งใดไว้ตั้งใจแม้กระทั่งบางท่านบอกตั้งใจถือศีลกินเจให้ครบ9วัน10วันก็ทำให้สำเร็จแล้วบุญกุศลที่ท่านขอพรไว้จะได้รับผลสำเร็จอย่างมากมาย The Magician เข้ามาตำแหน่งในตำแหน่งของ9คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้โชคลาภแบบปาฏิหาริย์นะครับท่านจะเลือกกองที่1นะมีความสุขมีความสำเร็จแต่ต้องตัดสินใจค่อนข้างหนักอยู่ แผ่เมตตากรวดน้ำนะครับเอดแดงได้รับผลสำเร็จอย่างดียอดเยี่ยมเลยนะครับได้รับผลสำเร็จอย่างดียอดเยี่ยมเลย ค่อนข้างดีอยู่นะครับ The Magician ประกบ The Star ท่านที่เลือกกองที่1เหตุการณ์ทิศทางในสัปดาห์สุดท้ายนี้22ตุลาถึง31ตุลาคมได้รับบุญกุศลเต็มเปี่ยมความโชคดีสิ่งต่างมีความสำเร็จอย่างมากมายนะครับ ส่วนคำพยากรณ์กองที่2นะครับ ราชาไม้เท้า10แดงความสำเร็จที่ท่านจะได้ท่านต้องมุ่งมั่นตั้งใจนะท่านที่เลือกคำพยากรณ์กองที่2นะดวงชะตาของท่านก็คือเป็นราชาไม้เท้าท่านข้างต้องมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่ท่านทำอยู่ อุปสรรคปัญหาพลังงานอื่นพลังงานที่3จัดการสำเร็จได้ด้วยราชาถือดาบด้วยตัวท่านเองนะครับความมุ่งมั่นความตั้งใจมุมานะ วิริยะขันตินะครับต้องใช้ต้องนำหลักธรรมมาใช้7จรเจริญก้าวหน้าหรือมีเกณฑ์เดินทางแล้วได้รับความโชคดีการเดินทางกับคู่รักคู่ครองหรือการเดินทางเจอคู่รักคู่ครองหรือ The Lover ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักคู่ครองอย่างเดียวนะครับเป็นการเดินทางแล้วสำเร็จสมปรารถนาก็ได้นะครับได้เดินทางสำเร็จสมปรารถนา มีความสุขมีความสำเร็จดี6ดำความพลิกผันกลับไปกลับมาแต่ท่านก็มี9ถ้วยนะครับคือความสุขความสำเร็จ ถึงจะมีความพลิกผันแต่ท่านก็มีความสุขความสำเร็จค่อนข้างดีมากๆอยู่นะครับ6แดง ระวังนะครับช่วงนี้นอกจากตำแหน่งของ The Lover คือค่อนข้างที่จะเจ้าเสน่ห์อยู่นะครับ ก็จะมีหนึ่งแหละถ้าดูในเรื่องของความเป็น รูปธรรม ผมจะดูว่าดวงท่านค่อนข้างเจ้าเสน่ห์หรือเจ้าชู้อยู่นะครับ จะมีคนมารักมาชอบก็ได้ หรือระวังความหงุดหงิดความโมโหจากพลังงานที่มองไม่เห็นเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะครับ มันจะทำให้ความรักของท่านพลิกไปพลิกมาต้องมุ่งมั่นตั้งใจ บางท่านบอกว่า ลอตเตอรี่ซื้อไว้แล้วนะ เลขนั้นเลขนี้ พอใกล้ถึงวันก็ พลิกผันกลับไปกลับมา ต้องมุ่งมั่นตั้งใจสี่เหรียญสัมพันธ์กันเลยนะครับโฟแปลว่าสีนะครับสี่เหรียญ สี่เหรียญทองกับ สีแดง การเงินมีเก็บมีใช้ต้องใช้ค่อนข้างประหยัด หรือคิดให้มากให้รอบคอบก่อนนะครับ จะใช้อะไรในช่วงนี้ การเงินมีมาเข้ามาอยู่นะ ท่านที่เลือกคำพยากรณ์กองที่2นะครับ สรุปคร่าวๆนะครับ ดวงชะตาของท่านที่เลือกคำพยากรณ์โกโก้1จะมีความสุขมีความสำเร็จสิ่งที่ท่านตั้งใจหรือรอคอย ก็ถือว่ามีเกณฑ์สำเร็จไปแล้ว 90% เหลือแค่ลงมือทำนะครับ เบื้องบนเปิดทางระวังคำพูดการผิดใจการขัดแย้ง เบื้องบนเปิดทาง The Magician เอ็ดแดง9แดงสำเร็จสมปรารถนา ได้10แดงแต่ว่า10แดงเหลี่ยมนะ10แดงเหลี่ยมก็คือ อาจจะต้องใช้เหลี่ยมคมปัญญาหน่อยนะครับ ระวังคำพูดหงุดหงิดการผิดใจขัดแย้งนิดนึงก็อาจจะทำให้ติดขัดอยู่นะครับ หรือท่านที่ขอพรไว้เนี่ยมีเกณฑ์สำเร็จแต่ต้องทำให้ได้เต็มที่นะครับ แล้วท่านจะได้เอ็ดแดง10แดงเพราะดวงดีมีโชคเอ็ดแดง10แดง ดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอ็ดดำ10ดำนี่คือพลังงาน ของอ่านไพ่อ่านดวงในกองที่1นะครับ ท่านใดมีเรียกว่ามีปัญหามีความทุกข์ส่วนตัวอยากจะให้ผมโกโก้พ่อมดน้อย พยากรณ์ดวงชะตาให้ก็ด้วยความยินดีนะครับ ไม่มีค่าครูค่า คายหรอกนะครับ ค่าใช้บริการก็ไม่มีแล้วแต่น้ำใจใคร มีไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้าผมว่างผมก็จะดูให้นะ แอดไลน์ผมที่โกโก้ KOKO 4661 61 มาเมื่องวดที่แล้วนะครับ61เลือกคำพยากรณ์กองที่2ค่อนข้างดีอยู่นะ7แดงจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ก็อาจจะมีพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรที่มาพลิกผัน ทำให้ไม่ค่อยราบรื่น6ดำแต่ถ้าเราคิดดี เมื่อใจดีทุกอย่างก็ดีหมดเมื่อใจร้ายทุกอย่างก็ร้ายหมดนะครับมุ่งมั่นตั้งใจนะครับต้องมีความเข้มแข็ง พอสมควรนะครับ มุ่งมั่นตั้งใจนะครับแล้วจะมีความสำเร็จนะ10แดงรอคอยอยู่การเงินรอคอยอยู่นะครับคร่าวๆประมาณนี้อ่านไพ่อ่านดวงตั้งแต่วันที่22ตุลาถึงวันที่31ตุลาคม ขอบคุณมากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยสำหรับท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์คือพลังงานใจที่ดียอดเยี่ยมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ